เอาละบ่
เออสวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเก็บกะหล่ำจ้า <laughs> ซ้อมคักแท้
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมแน่พ่อใหญ่ไส้
ดีครับครับ
จ้ะ
ผมว่าซ่าๆเนาะ
มีเมนูอัน
เอาไว้ไหน
ปาดเอาแต่หัวมันล่ะ
ยัง
ไปกินกับข้าวปุ้น
ถ้าเอาเทเกินเป็นหยัง
เฮ็ดน้ำ ไว้ บ่าเพราะมันก็เน่าตัว
มันสิกิน มันสิกินบ่เบิด
เออ ถึงเวลาตัดก็ต้องตัดเดี๋ยวมันสิขมพี่น้อง ลองพาเบิ่งพ่อใหญ่ไส้ แกะ แข็ง
ผ่ากลางเลย
เออผ่ากลางเลย
โอ้แตกโป๊ะเลย
มันกรอบ
แตกออกเลยไหม
เออ
ถึงนี่ งามได้
นี่พี่น้องกะหล่ำปลอดสารฝีมือ การปลูกของแม่ต้อย
แตกโป๊ะเลยไหม
งามบ่จ้ะ สดๆกินกับข้าวปุ้นวันนี้น้ำยา ตีนไก่
เอาไงดิ
อันนี้ตัดออกเลยตัดออกให้มันเป็นแปลนคือตัวนั้น ระวังถึงแหนงมันเด้อแหนงมันกำลังโป่ง เดี๋ยวสิเอาฝุ่นขี้หนูมาใส่อีกพี่น้อง ไปถ้ากินแหนงมันต่อ
เอาพอแล้ว
พอแล้ว
กำลังขึ้นดิ
เออ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย ใส่ไว้เป็นปุ๋ย เดี๋ยวเราไปทำการอัน
หมู่นั่นดิ บ่ทันพ่อบ่
ตัวนี้ก็บ่ทันพอมันยังเขียวอยู่
มันแตก
มันแตกแล้วหดน้ำมันหลาย เกยจอยแล้วมาเบิ่งวังหันแล้วว่าอย่าหดน้ำมันดุเด้อแล้วว่ากะว่ามันแห้งดินแห้ง ค่อยหด เบิ่งตัวในนี้ก่อน กะงามอยู่พี่น้องถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ดอกในการปลูกกันหนาห่อน หอซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะพอได้กินเจ้าของ
มา
ผักกาดขาวกะ หอ ต้องซอยแหละพี่น้อง นี่คือโตซอยหนาห่อน มัดเลยจ้ะ
ปล่อยเถอะ
นี่มีแมงอันนี้
ประมาณนี้
มากวนแมงเต่าแตง
ประมาณนี้
มันเริ่มห่อเข้าแล้วล่ะแต่ว่าต้องซอยมันนำหน้าร้อน มื้อเช้ามีผู้มาตรวจงานให้พี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดตามคำเพิ่นแนะนำ เอื้อยจ้อยจ้ะ ต้องห่อซอยแล้วว่ากะหล่ำก็พอตัด เดี๋ยวมันสิขมแล้วว่าพี่น้อง เพิ่นว่าสิเพาะ กะหล่ำไว้แล้วสิพาปลูกอยู่ ไปกินหน้าฝนเพิ่นว่า ปลูกได้เบิดปีกะหล่ำแต่ว่ามันก็สิห่อช้าแหน่ หุบเข้ามาเลย สิเอาขี้หนูมาใส่อีกอยู่ สีมันเริ่มจืดๆแล้วมันเบิดปุ๋ยแล้ว
สีแดง เจ็ดจังได
โตกวน ลูกสาวหล่า เริ่มห่อแล้วพี่น้อง กลางคืนก็มาพีเบิ่ง ถ้าเห็นขี้ บ่งขี้หนอน ก็จับออกจ้ะ นี่แมงอันนี้เฮ็ดให้ผักเราเป็นจุดๆนี่แมงเต่าแตงนี่ นี่
แม่นครับ
มันสิห่อแล้วก็เลยสีดน้ำส้มควันไม้ห่างๆพี่น้อง ถ้าบ่สีดนี่บ่ได้กินดอก
สมัยโบราณเขาเอาตอก
ฮะ
สมัยโบราณเขาเอาตอก
อันบ่มีตอกติแล้วบ่ได้จักไว้
โอ้ยเหยียบ
เมื่อวานลิใบไต่มันออก นี่ ก็เอามาเป็นปุ๋ยให้บักฮุง พี่น้องได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ ทางนี้กินแต่ปลาจ้ะช่วงนี้ฤดูกาลตึกแหหว่านแห ลงไปนาก็ตึกแหมานำ กลางคืนก็ไปไต่เขียดแหน่จ้ะ พอได้มาออมมาหมก ต้นหอมมันจากหนาวมาร้อนพี่น้องมันก็บ่งามดอกจ้ะเป็นเหลืองๆจั่งใดดอก มันเปลี่ยนฤดูเฮ็ดหยังก็ บ่ค่อยงาม ปลูกห่างไว้ก็ยังจอดกันอยู่
เซาจอดระบาด
เซาจอดแล้ว เฮาก็ใส่ฝุ่นง่ายเพิ่มฝุ่นอีกเทื่อนึงก็พอบัดนี้ นี่ใส่ฝุ่นให้สองเทื่อ
แล้วก็ขึ้นมาเต็ม แต่ก็จริง
รดน้ำให้มื้อละเทื่อพี่น้องน้ำมันบ่ค่อยไหล ลางมื้อก็ยามเช้าลางมื้อก็ยามแลงจ้ะ เวลาเฮาว่างนี่ล่ะ มื้อนี้บ่ทันได้รดอยู่ยามเช้า เคยปลูกแต่พันธุ์เบาพันธุ์เบาก็กอใหญ่อยู่เด้อแต่ว่ามันบ่ห่อจั่งซี้นะจ๊ะ
สูงสูง
เอาห่อส่ำนี้ก่อนก็ได้พ่อใหญ่ชัยไปขายของลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องเบิ่งสวนก่อน จะข้าว นี่จ้ะตัวนี้สิพอกินแล้วพี่น้อง น้ำส้มควันไม้นี่ใช้ได้ผลอีหลีจ้ะ ถ้าบ่ฉีดนี่คือบ่ได้กินเลยมันสิ หูจองปองแจงแปงพี่น้องบ่งนอนเพียมาลง บ่ได้กินจ้ะ น้ำส้มควันไม้ได้จากมุงม่านล่ะเคยเว้าหลายๆคลิปอยู่ กะทักเฟซเพิ่นไปได้เด้อพี่น้องวนิดาโกศินทร์จ้ะ ไปอยู่
น้ำแข็ง
ไปส่งแล้ววังหันนั่น
เอาจักบาท
ฮะ <laughs> บ่ได้หยุด ไปส่งหลานโรงเรียนก็กลับมาขายของ ยูทูบเบอร์ซ้ำเป็นแม่ลูกอ่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่ายสองก็รับหลานยามมื้อเช้าก็ ส่งหลานโรงเรียน ถ่ายให้เบิ่งก่อนก่อนสิใส่ปุ๋ยพี่น้อง หนูมาใส่ เบิ่งความเปลี่ยนแปลงกวาง เบิ่งติละหูมันพี่น้อง บ่ค่อยได้มีเวลาฉีดน้ำส้มควันไม้ บ้านก็ว่าฉีดก็บ่ได้ฉีดซ้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวจอยแล้วมาถ่วง พาพี่น้องหาเบิ่งก่อน อันนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ออกสีจั่งสีกินแสดงว่ามันแก่แล้ววะ ถ้าหน้าร้อนจั่งสีแสดงก็ยังบ่ทันแก่เด้อพี่น้องเราเป็นผู้เคยปลูกแล้วสังเกตนะพาเบิ่ง ยังสิใหญ่ได้อีกอยู่แล้ววะ นี่เป็นบักพริกได้มานำแม่อยู่บ้านโศกแสงจ้ะพี่น้องที่ไปถ่ายคลิป ตากไว้เอาแนวมัน เป็นบักพริกปี ข้อยสิกล้าปลูกเล่นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องนำหม่องว่างๆนี่แหละ บ่แม่นบักพริกปีเด้อจ้ะตัวนี้เป็นบักพริกแดงตำบักหุ่งกำลังงามกำลังดอก คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาห่อผักกาดจ้ะ แล้วก็ตัดกะหล่ำไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง ผลพ่อกับลูกเพิ่น ดื้อดื้อ ลูกดก <laughs> ทั้งลูกคนลูกแมว <laughs> ใครอยู่มันตัวแม่พี่น้องมาอยู่น้ำมันบ่ค่อยออกทาง เที่ยวก่อนนี่เป็นตัวผู้ออกทางรถเหยียบจ่อย
อิหยังล่ะ พ่อหยังล่ะ
พ่อหยังบุนี่ ท้องใหญ่แล้วสิได้เลี้ยงหลานอีกแล้วล่ะนี่ ก็ค่อยๆปลูกเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเด้อก็เต็มสวนเองจ้ะ พอได้กินจากของแบ่งนำ บ่ได้ขายก็พอแต่บ่ได้ซื้อเพิ่นก็ดีแล้วจ้ะ ในการเฮ็ดสวนครัวเฮานี่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาลงไปทงหน้าไปปลูกบักลิ้นจี่ สั่งบักลิ้นจี่มาหาต้นพี่น้อง ไปใส่ว่าสิพาลงไปปลูก ยามก็ลำบากแต่น้ำน้ำ บางคนน้ำบาดาลก็หอดบ่ไหลบ่ขึ้นเลย กล่องก็เงียงๆหน่อยนึงมันหนาขางหนึ่ง ขี้หนูเฮาได้พอสองสอบแล้วบ่
พอได้สอบเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
เออ กำลังเลี้ยงได้เกือบ3 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง หนูเฮาได้จักคอกพ่อใหญ่ใส่เมื่อคืนนี้นับเก้าบ่
กำลังเอาลงสมเก้าคอก
เก้าคอกพี่น้อง
ได้2 มื้อนี่แหละ
เดี๋ยวจังสิอัปเดตเรื่องหนูนำออกลูกดีขนาดจ้ะ ใครสงสัยจังใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาตอบให้จ้ะ ถ้าบ่แม่นยามหนาวก็สิช้าแหน่ในการปลูกผักเฮ็ดสวน อากาศมันบ่ให้เมืองไทยเฮาพี่น้อง มันร้อน กลางเว็นบ่แม่น 40 องศาอยู่บ่ เกือบๆ แล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ พ่อใหญ่ชัยลาวห่อแล้วแหละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ข้อยก็สิพรวนดิน แล้วก็เอาขี้หนูมาใส่ให้มันงามขึ้นอีก มันเขียวอีก ใส่น้อยๆ ขี้หนูประสิทธิภาพแฮง หญ้าจนตายจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า